ในช่วงปีพุทธศักราช 2504 ถึง 2518 ท่ามกลางสงครามเย็นที่โลกถูกแบ่งเป็นสองฝ่าย กองกำลังทหารเสือพราน ถือกำเนิดขึ้นเพื่อต่อสู้กับการแพร่ขยายของคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีภารกิจลับสำคัญในประเทศลาว สงครามเวียดนาม และที่อื่น ๆ ที่เราอาจไม่เคยรู้จัก ทหารเสือพรานเป็นหน่วยอาสาสมัครที่รับสมัครชายไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป โดยมีเป้าหมายเพื่อทำหน้าที่ป้องกันประเทศจากกองกำลังคอมมิวนิสต์ที่แทรกซึมเข้ามาในไทยตามแนวคิด ทฤษฎีโดมิโน ซึ่งรัฐบาลสหรัฐกลัวว่าหากลาวตกอยู่ในมือคอมมิวนิสต์ประเทศไทยอาจจะเป็นเป้าหมายต่อไป ปฏิบัติการของทหารเสือพรานเป็นความลับ หลายครั้งพวกเขาต้องต่อสู้ในพื้นที่สำคัญ เช่น ทุ่งไหหินในลาว และยึดเส้นทางเสบียงโฮจิมินห์ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับกองทัพเวียดนามเหนือ การต่อสู้ของพวกเขาไม่เพียงแต่เพื่อสหรัฐอเมริกา แต่เป็นการรบเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิด ประเทศไทยอันเป็นที่รักของพวกเขา แม้หลายคนจะเรียกพวกเขาว่าทหารรับจ้าง แต่สิ่งที่ผลักดันพวกเขาคือจิตสำนึกแห่งชาติ และหน้าที่ติดตามช่องThaiMythไว้ ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้